ต้นเงินไหลมา ต้นไม้มงคลที่ควรคู่แก่การปลูก เพื่อเป็นสิริมงคล ความหมายดี ปลูกแล้วปัง ใครก็ต่างนิยมปลูกกัน แต่รู้หรือไม่ว่าต้นไม้ตระกูลเงินไหลมา มีมากกว่า สามสิบ ชนิด วันนี้จะมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังว่าต้นเงินไหลมายอดนิยมนั้น มีอะไรบ้าง ต้นไหนน่าปลูก และ ที่มีใบรูปร่างสวยงามและแปลกตา น่าปลูกอย่างยิ่ง ต้นเงินไหลมาต้นนี้มีชื่อว่า ต้นเงินไหลมาใบด่างขาว ลักษณะใบ จะมีสีขาวปนใบสีเขียว ทำให้ดูสวยงาม แตกต่างกันไป มีทั้งด่างขาว ด่างชมพู ด่างเหลืองสวยงาม น่าปลูกทุกสีดูแลง่ายด้วยการรดน้ำเพียง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่มีราคาสูงและหายากอีกด้วย พืชชนิดนี้เป็นพืชชนิดไม้เลื้อย จะเกาะเลื้อยไปตามต้นไม้หรือกิ่งไม้ที่เราให้เขาได้เกาะขึ้นไป สาการขยายพันธุ์ก็สามารถตัดตรงข้อของต้นไม้ไปเพาะชำและปลูกใหม่ได้ เป็นการขยายพันธุ์ที่ไม่ยากสำหรับคนที่ไม่เคยขยายพันธุ์หรือปลูกต้นไม้ก็สามารถทำการขยายพันธุ์และปลูกต้นไม้ได้ ชอบดินร่วน สีสันใบจะสวยงามมากครับ ลองปลูกดู